สวัสดีครับเจอกันช่องอาร์ตลั่นทุ่งครับผม เดี๋ยวมาพามาชมไก่ตีครับผมไก่ตีพันธุ์เนื้อ
ผมง่วงไปวันนี้
<laughs> เจ้าของบ้าน ไอบี
งามอยู่เด้นี่
เดี๋ยวเราจะมาเลือกไก่ตีที่แบบ
แต่ ก็เจ้าคือบอกไปพุ่นบ่
เอามาใส่
จะพากันเฮ็ดเมนู
หลาย เฮ็ด
ม่วงให้เจ้า
โอ้บ่มีหอดเกียร์
ตีเก่งสุดตัวครับ
ได้อยู่เด้อ
แต่ว่าหลายบ่มีเวลาดูแลว่าซั่น
พี่โควิดพี่โควิด
เขาบ่ให้ตีไก่กันเลยแบบ ให้เป็นอาหารซะมื้อนี้ ใช้คุณอยู่บ่คุณอยู่บ่ <laughs>
วันนี้
ไป
ไก่ตัวละจักหมื่นกว่านี้แต่เก่านี่
ตัวละ30,000
ตัวนี้บ่แพงดอก5,000
5,000บ่
ได้กินของดีได้มื้อนี่
โอ้ค่า5,000
นอนหลับบ่เนาะเจ้าของเนาะ เอ้ย
เช็ดเนี่ยน้ำตาห้ามึง
นอนหลับบ่เนาะ
เช็ดออกน้ำตานั่น
เอ้ย
มีแต่เสียส่วนบักม่วงครับผม
เอาได้นี่
เสียบีเสียตันเบิ่งส่วนบักม่วงเพิ่น
ตัดใจแล้วมันบ่นี่
นี่น้ำดอกไม้สีทอง
เอาเลย
งามคัก โอ้ของผมอีกประมาณสัก3 ปีได้กิน อันนี้ก็นอกห่อวะ
ไปเลยเจอกันเลย
หลายครับหลายครับผม ช่วงนี้เป็นฤดูที่เก็บผลผลิตนะครับ ที่มีโอกาสเดี๋ยวไปพาไป ชมสวนไปเฮาสิพาไปเฮ็ดเมนู ไก่ตี เรียบร้อยครับผมไก่ ตีอวบๆอ้วนๆ คนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปลนจักหน่อยให้มันหอม
อันนั้นมึงไปบ่นี่
เครื่องครับผมมี
มันจังสิ
ตะไคร้
ว่ามันไกลสิตายแต่ยังมีชีวิตอยู่
กระเทียม พริก ใบกะเพราแล้วมีใบมะกรูดซอยเดี๋ยวผมจะมาโขลก กับพริกแกง ลงมือทำกันเลย ไก่ตัวใหญ่คักยังบ่เสร็จยังบ่แล้วครับผม ตัวใหญ่อีหลี นี่เฮาหมักเครื่องหมักหยังเรียบร้อยแล้ว
บ่ทันได้เรียบร้อย
หมักเครื่องเรียบร้อยแล้วใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเอานี่คนน้ำใส่จักหน่อย เดี๋ยวเราจะพาขันเด้อ นี่ ขันให้มันเข้ากันนะครับผม ขันเอาคนนี่มันจะบ่ เครื่องบ่เข้าถึงเนื้อ
บวกมือบ่
เต็มคำ
ว้าวมาที่นี่ เราก็เพิ่มน้ำเพิ่มหยังลง ทิ้งไว้อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม
มื้ออื่นครับ
รอชิมเลย
เพราะว่าระวังรอนี่ก็สิเมา ตื่นขึ้นมากิน
รอชิมรออย่างเลยครับผม ครับผมผู้จัดการเซเว่นมาเล่นน้ำกับภรรยาสีภรรยาปัดมือไปเฮ็ดทาได้ลูกจักเดือนล่ะ
จะสาม
3 เดือนนี่
สามประมาณเกือบเกือบแล้ว
บ่เฮ็ดท่าใดเนี่ย
เฮ้ย
คือใดวะ
ทุกทานแล้ว
ทุกท่า
11 สัปดาห์ถ้าบ่ฮอดสามอีกสัปดาห์หนึ่งจั่งสิฮอดสาม
เออ แสดงว่าประสบความสำเร็จอยู่แต่งบ่กี่เดือนแล้วก็ พ่อแม่ปล่อยใส่กันนี่
ไปไล่
ขังไว้ไกลดี
<laughs> ขังไว้คือไกลได้เลย
ไปไล่คืนเบิ่ง ห่วย
เดี๋ยวได้มือเขาพักผ่อน
บ่ล่ะ
หรือว่า
เที่ยเดียวเลยมั้งติด
เที่ยเดียวเล่นบ่
อือ
มันมือสุดยอด
พอไปไล่พอไล่ย้อนจากนี่พอตอนนี้มันประมาณ11
จับมือเนี่ย
สัปดาห์
คนจะแกล้งมาเนี่ย
ไล่คืนไปมัน
ไอ้ เหงาจะขน
ผู้มอดได้แล้วเหลือแต่ บ่าวบีกับบ่าวอามก็ท่านได้เมียจักคนครับผมกับไอ้อาร์ตนี่
แล้วก็ผู้ถือกล้อง
แม่นล่ะผู้ถือกล้อง
มึงก็อย่าซีมไตแม่บางฮานี่มันกินง่ายมึงก็ซีมเนื้อแม่
เอาตักมา ตัก
นี่เชฟอาบมาเพิ่นก็
น้ำสีแห้งแล้วครับ
รังสรรค์เมนูเอาเปิดเบิ่งกันนะ
มาครับมาเบิ่งดู
ไปชิมแล้วก็คือ
เบิ่งดูมันเป็นไดเนี่ย
อันนี้
โอ้
โอ้โห
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขียนครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้แน่นอนแน่นอน
มันหมอใหญ่หลายครับฟ้าหมอก็บ่มีแล้ว
เพราะว่ามันใหญ่เนาะ
มันใหญ่หลาย ครับ
เฮาชิมมันก็ได้การเนี่ยเฮาบ่ได้ปรุงเที่ยเดียวเดะเนาะ
เทื่อเดียวเลยครับจบ
แม่น
กำลังได้ที่ครับน้ำแห้งแล้ว
กำลังได้ที่เลย
น่าสิ
เอาชิมมือกันนะชิมมือกันนะ
เติม มา โอ้มันร้อนเนาะ เอาชิมตอนหน่อยๆนะครับพี่น้องมันร้อนแฮง แล้วเลยครับ
บ่
พอเลยบ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเลย
แสดงว่าปรุงดีคักแล้วไอ้อาร์ตนี่
ให้หาตอนให้อาซิมกัน
ผู้คั่วไอ้อามครับผมผู้ปรุงไอ้อาร์ตครับ
เอา นี่ครับ
ได้ที่เสียบเนาะนี่เอาแบบเนื้อติดหนัง
เนื้อ
เอาชิม โอ้เปื่อยฮะ
ยอดครับ
หนังกระนุ่มครับ โอ้ยมา แซ่บๆแต่ว่าอยากมือจักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องยืมแฟตไอ้มอดเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดให้
มาเลย
เปิดแฟตนะครับ เออ เอามานี่
เอาฝากกันทำมาหากิน
ดูคือสิหลายแฟนเลย
ตีนปิตยา
เอา คุณเอกคุณครู่อามบ้าวบีกับสาวจอยกินน้ำกันที่นี่
แฮนตีนอยู่
ใครจะเป็นผู้ซิมให้แน่นี่
ซี่แหม่
นึกว่ามันเป็นแต่แซ่บ
ซี่แหม่
เอาให้แม่ม่านนี่แม่ตอนเอาขาวๆดีไหม
ตอนใดใส่ นี่บ่เออคืออยู่
เออนั่นล่ะ
น้ำหนาอีกขาว
บ่จั่งใดก็บ่ขาว
เออ
บ่พ้อแป้งพ้อ
ถ่ายไปให้ลูกให้เต้าเบิ่งตั้งแต่อุ้มลูก2 เดือน3 เดือนมากินน้ำกันเนาะ
ตานายเนาะ
ยอมรับเฮ็ดท่าใดนี่ผู้จัดการเซเว่น
เลิกโมคะมานอน
สุดท้ายแล้ว
แซ่บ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 อยู่
พอได้อยู่อ่ะดิ
เออ
พอได้อยู่อ่ะ
บ่ได้ตัว
บ่หยาบบ่หยาบเนื้อบ่เหนียว
ว่าไก่ตี ไก่ตีไอ้บี
ไอ้ตีแพ้ปะ
ฟาร์มไก่ตีได้ไหมเอ้ยฟาร์มไก่ต้มได้ไหมฟาร์มไก่
บ่ ฟาร์มไก่ตีได้ดิ
มาถ้า
ตี
เสียบปานนี้ดิเอ้าผู้อ่านที่นี่
ไก่ตี มาคือว่าค่าจักบาทที่กินอยู่นี่ครับ
5,000ว่าซั่น
พูดเนี่ย
หลายพันเลยครับไก่ตัวนี้
กินไก่ค่า 5,000
อยากให้เห็นตอนนั้น แต่ตายแต่อยู่ในซุ้มหมดแล้วครับ
เออ
ซุ้ม
อุ้มบ่อยู่ในซุ้มเลยนะ
ทั้งไห้ทั้งอุ้มบ่
ซุ้มมัน ลงทุนเท่าไหร่ก็
สดสดสด ก้อนผู้เสียหายดิ
หายเลยจิ กินหอดไก่
สุดยอดครับ
เอาเพื่อนบีปิดวางไว้ชิมมันเนี่ยเจ้าของไก่
เจ้าของไก่ครับ
เจ้าของไก่สิจะกินไก่เจ้าของแซ่บบ่น้อนี่
บ่ค่อยอยากครับ
เพิ่นว่าแต่ซื้อซุ้มกับซื้อของนี่ก็500นะครับช่วยสิได้เลี้ยงครับ นี่แหละไก่อยู่ในซุ้มไปอุ้มมา
น้ำกินเลยค่ะ
โอ้นานๆที่มากินกับทีมงานอันนี้ก็คือหมู่พวกรุ่นเดียวกัน เว้านัวหัวม่วนกันได้ครับผมก็มีสามบ่าวนี่แหละครับผมบ่ยังบ่มีลูกบ่มีเมีย
โดดซิ่งครับ
แต่รีโตนเนาะแต่รีโตนเนาะ
ครับผม ตะลีโตนสิลาออกไปหาเมียคักๆ <laughs> คิดว่า
ล่าสุดสิล่าออกจากงานจะไปตามล่าหาเมียภารกิจใหม่
ไปตามล่าหาเมียเพื่อมาเขาเห็นเขามาอยู่นำนะ
เมียข้าอยู่ไหนบอก
ชอบบรรยากาศล่าออกจากงานไปหาเมีย
มีขอแม่ว่าต้องมาอยู่พี่ได้เด้อติ
เออ
โอ้เป็นตาหายากอยู่ดอก
นี่ล่ะ หายากอยู่ดิ เพราะว่าเป็นคนแบบชอบแบบมียิ่งสไตล์กินหยังก็ง่ายๆแฮ่งมักสไตล์หากินไปซ่อนกุ้งซ่อนหยังแฮ่งมักบ่ซื่อเถอะ
จำเกี่ยวตัว
จำแจ่วนำเจ้าของได้
โอ้ยยังหายากคักคันวางสันมาที่นี่สมัยนี้
บ่มีหรอก
ซุมื้อนี่ก็หากินง่ายครับพี่น้องผมจะบอกให้ย่างเขาเซเว่นมีปัดทุกอย่าง
แม่นบ่ บ่
ต้องไปหาสอนยากติ
แม่นแต่ว่าแสดงว่าสไตล์สิบ่มีแล้วแม่นบ่
โอ้ยมันหายากคู่มือเนี่ยคันบรรลุหากินน้ำทงน้ำทาคือมันเฒ่าแล้วเด็กหน่อยคู่มือเขาบ่หากินน้ำทงน้ำทาดอก
เอ้ากูบ่มักอันผู้สาวส่ำนงส่ำน้อยกูมักผู้สาวอยู่อายุ25 28ส่ำเรานี่ล่ะหมายถึงจั่งซี้แหมเฒ่า
คันรุ่นนี่เขาก็สิมีเบิดล่ะ
<laughs> มีลูก
มีลูกมีผัวเบิดแล้วนี่ไปหามันสนใจล่ะ
หาเขาปากัน
เอาอยู่หาไม่ห่างไม่หมาย
บ่ล่ะบ่หยอกซื่อ
ซื้อเฮียนแถมซ่านอยู่บ่จังครบ
บ่
เอาแบบรุ่นซื้อเฮียนแถมซ่านต้นบ่ได้ยาก
บ่ได้เกี่ยวดอกว่าแต่อยู่นำเรามีความสุขเราก็อยู่ได้ล่ะซุมื้อนี้
จำไว้
เออ อยู่เขาเน้นความสุขเดะ ซุมื้อนี้อยากเซาแบบเน้นหาเงินดอกเน้นหาความสุขซะ
ซื้อเฮียนแถมซ่านตัวมันจังเพียบพร้อมเบิดทั้งลูกทั้งแม่
แม่น โอ้ แม่นบ่ สิพาชิมที่นี่
ก็เทียนนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ที่ชอบคอเอ็นนี่จำแจ่ววัด
ปานนี้ที่บ่เกีย
เป็นไงครับ
เหนียวนุ่ม
ยังหนุ่ม
กัดมาได้กินนั้นก็เกี่ยว
จำแจวบะเขือจำแจวต้องกินแล้วล่ะ
คุณนะ
จังหวะนี้ต้องกินแล้วล่ะ
แต่ว่านี้มันต้องกินแล้วล่ะ
โอเค
จังหวะนี้ต้องกินแล้วล่ะ
จำเจ้าไอ้ปานนี้
ปฏิเสธไม่ได้แล้วจะมา เดี๋ยว
ปฏิเสธกันยากอยู่จำแจ้วให้กันปานนี้แล้วเนาะ
หาเนื้อก่อนเนื้อสั่น จับตอนไหนกันต้องกินตอนไหน
บะเขือคืนปลอมแล้วเบิ่งทรงอยู่นี่
ให้กินกับหยัง หันป้นหันหยัง
คือเนี่ย
อื
โอ
โอ้้เพาะกรอบอยู่เออบัก
เกือบปล่อยอยู่
เข้ากันมา
แกพอ
เออ
ได้แล้วเนาะ
อยู่
ในการ
ให้อยู่บนบักแกเกิน
แกคือกึก
แซ่บอยู่หอมเครื่อง
หอมหอมหอม
เครื่องเนี่ย
เครื่องเนี่ย
เครื่อง
ในการ
ปกติขันบ่ขันนี่เครื่องบ่เข้ากันแบบนี้
อืม
ถ้าต้องขันใช่ไหม
โอ้นี่คั่นใส่ตอนมันบ่
อ่า มันก็เลยแบบ เอา
สิหยาบปานใดไก่จังซี่
เออ
สิเหียคนบ่ติ
เรียบร้อยเบิด
บ่เกินคนดอก
อืม
ตามน้ำมันยาวเลย
อืม
เกิดก็เกิดรุ่นตัว
เอาแล้วบ่นี่ กูว่ามึงกินจริงจังเกินท้ายคลิป
เอาจริงจังแซ่บจริงๆ เอา
กูว่ามึงกินจริงจังเกินท้ายคลิปแล้ว
เดี๋ยวจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศทั้งมวลหมู่พวกมากินข้าวแลงนำกัน ผู้จัดการเซเว่นหลังเมียเหรอครับคุณผู้อาม กับบ่าวสาธาแล้วก็ ไออันลั่นทุ่งกับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ